คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างหนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จาก สามสิบเจ็ด งวดเป็น สามสิบแปด งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องเป็น สามสิบแปด งวดครับ โอเคนะครับ เรามาดูนะครับเป็น สามสิบแปด งวดนะครับ เข้าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ครับ เรามาดูนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ที่ออก เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม สองตัวละออก เก้าสี่ นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสน บวกด้วยหลักสิบ รางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยนะครับ หลักสิบ หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกด้วย หลักร้อยของสามตัวหลังครั้งที่ร้อยหลังครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยสิบหลังครั้งที่หนึ่ง ซึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหน่วยหลัง หน่วยหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สอง ซึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่สอง ซึ่งคูณด้วยสามนะครับ เจ็ด เจ็ด บวกศูนย์ บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยห้า บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสาม สาม เก้า บวกด้วยเก้า บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเก้า สอง สิบแปด บวกด้วยแปด บวกด้วยแปด สอง แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกด้วยสี่นะครับ บวกลบกันได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบสี่ บวกห้าคงที่ สามสิบสี่ บวกห้าเป็นสามสิบเก้า ใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด ได้เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด ครับ เรามาดูนะ เก้า สาม เก้า สาม สี่ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด นะครับ เรามาดูนะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง มีนาคม หนึ่ง มีนาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด ครับ เลขเจ็ดเข้ามาสองตัวล่างเลยครับ สิบหก มีนา สิบหก มีนาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ ครับ เรามาดูนะ เดี๋ยวสักครู่ครับ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เลขสองครับ มาสองตัวล่างเลยครับ สิบหก พฤษภาคม หก หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สี่แปดเก้าศูนย์สอง สี่แปดเก้าศูนย์สอง ครับ เรามาดูนะครับ สี่แปดเก้า อ่า ขอไป สี่แปดเก้าศูนย์สอง นะครับ เรามาดูนะครับ สี่แปด สี่แปดเก้าศูนย์สอง นะครับ เลขสองครับ มาหลักสิบ เลขสี่ มาสองตัวล่างครบเลยครับ สองสี่ นะครับ หนึ่งมิถุนายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ ศูนย์สี่ห้าหกแปด ศูนย์สี่ห้าหกแปด ครับ เลขสี่ครับ มาหลักหน่วยล่างนะครับ เลขหก มาสองตัวล่างครบเลยครับ หกสี่ สิบหกมิถุนายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ แปด แปดสาม แปดสองสามสี่หก แปดสองสามสี่หก ครับ เลขแปดกับเลขสามวิ่งเข้ามาสองตัวล่างเลยครับ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เก้าสามสี่ห้าเจ็ด เก้าสามสี่ห้าเจ็ด ครับ เลขห้ากับเลขสามวิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างเลยครับ สิบหกกรกฎาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เก้าสามสี่ห้าเจ็ด เก้าสามสี่ห้าเจ็ด เลขเก้าครับ มาหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ แปดสองสามสี่หก แปดสองสามสี่หก ครับ เลขแปดครับ มาสองตัวล่างเลยครับ สิบหกสิงหาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ แปดสองสามสี่หก แปดสองสามสี่หก ครับ แปดสองสามสี่หก เลขแปดมาหลัก เลขแปดมาหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนครับ หนึ่งกันยายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม ครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม เลขห้าครับ มาหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า ครับ เรามาดูนะครับ เลขห้าครับ มาหลักสิบล่างครับ เลขเก้ามาหลักหน่วยล่าง มาครบสองตัวล่างเลยครับ หนึ่งตุลาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สี่แปดเก้าศูนย์สอง สี่แปดเก้าศูนย์สอง ครับ เลขแปดครับ มาหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ ศูนย์สี่ห้าหกแปด ศูนย์สี่ห้าหกแปด ครับ เลขสี่ครับ มาหลักสิบล่างครับ เลขศูนย์มา มาครบสองตัวล่างครับ สี่ศูนย์ ครับ หนึ่งพฤศจิกายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ ครับ เรามาดูนะ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ ครับ เลขสี่ อ่า เลขหกครับ มาหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สี่แปดเก้าศูนย์สอง สี่แปดเก้าศูนย์สอง ครับ เลขสี่กับเลขแปดเข้ามาครบสองตัวล่างครับ หนึ่งธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดครับ มาหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า ครับ เรามาดูนะ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า ครับ เรามาดู หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า ครับ เลขหนึ่งกับเลขเก้าวิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างเลยครับ สามสิบธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เจ็ดหนึ่งสองสามห้า ครับ เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เลขหนึ่งกับเลขห้าวิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างเลยครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ นะครับคำนวณวิ่งล่างได้ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามครับเรามาดูนะ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามครับเลขเก้าครับมาหลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ เก้าสามสี่ห้าเจ็ด เก้าสามสี่ห้าเจ็ดครับเรามาดู เก้าสามสี่ห้าเจ็ด นะครับ เก้าสามสี่ห้าเจ็ดครับเลขสามกับเลขเก้าครับเข้ามาครบสองตัวล่างเลยครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เจ็ดหนึ่งสองสามห้าครับ เลขเจ็ดกับเลขสามวิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เจ็ดหนึ่งสองสามห้าครับ เจ็ดหนึ่งสองสามห้าเลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณวิ่งล่างได้ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามครับเรามาดูนะ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเรามาดู ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม เลขห้ากับเลขศูนย์ครับเข้ามาครบสองตัวล่างเลยครับเห็นไหม หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าครับเรามาดู หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าครับเลขห้ากับเลขหกครับเข้ามาครบสองตัวล่างครับ มันอยู่ในฐานเดียวกันโอกาสที่จะมาสองตัวล่างก็มีสูงนะครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เจ็ดหนึ่งสองสามห้าครับ เลขหนึ่งครับมาหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ สี่แปดเก้าศูนย์สอง สี่แปดเก้าศูนย์สองครับเรามาดู สี่แปดเก้าศูนย์สองครับ เลขสี่ครับเข้ามาหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าครับ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าครับเลขห้าครับมาหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เจ็ดหนึ่งสองสามห้าครับเรามาดู เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดวิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างเลยครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับเรามาดูนะ สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับ สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับเลขเก้าครับมาหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ครับเรามาดู สองหกเจ็ดแปดศูนย์ครับเลขเจ็ดกับเลขศูนย์วิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ แปดสองสามสี่หก แปดสองสามสี่หกครับเรามาดู แปดสองสามสี่หกครับเลขหกครับมาหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณวิ่งล่างได้ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามครับเรามาดู ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเรามาดูนะ ห้าเก้า ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม แต่ครับเลขสามครับมาหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ครับเรามาดู สองหกเจ็ดแปดศูนย์ครับเลขเจ็ดครับมาหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนหกสี่นะครับ คำนวณวิ่งล่างได้สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับสามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะสามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เลขเก้าครับมาหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ศูนย์สี่ห้าหกแปด ศูนย์สี่ห้าหกแปดครับเรามาดูนะศูนย์สี่ห้าหกแปดสักครู่ครับ ยุงเยอะจริงๆ <laughs> ศูนย์สี่ห้าหกแปดนะครับขั้นน้องยุงมาคั่นเวลานะศูนย์สี่ห้าหกแปด นะครับเลขแปดครับมา หลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้สองหกเจ็ดแปดศูนย์ สองหกเจ็ดแปดศูนย์นะ สองหกเจ็ดแปดศูนย์ตัวเลขใดมาเลขแปดครับมาหลัก หน่วยล่าง นะครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมหกสี่ นะครับเรามาดู แปดอ่าสามบวกเจ็ดบวกด้วยหกบวกด้วยสี่บวกให้ครบนะบวกด้วยสองบวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้าบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบสองได้เท่ากันไหมกดเครื่องเลขสิ ใครมือไวกดเครื่องเลขหน่อยแล้วตึ๊ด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 ได้เท่ากันไหม อ่าผมได้สี่สิบสองนะ สี่สิบสองบวกห้าเป็นสี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกอีกสองคงที่สามบวกอีกสอง สาม สี่เป็นห้าได้เจ็ดหนึ่งสองสามห้า เจ็ดหนึ่งสองสามห้าเรามาดูซิหนึ่งพฤศจิกหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าห้าเลขอะไรมาเลขห้ามานะครับเลขห้ามาหลักหน่วยล่าง นะครับโอเคนะ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้า นะครับเรามาดูนะ เรามาดูศูนย์บวกสาม บวกสี่ บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสาม ห้า สิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยห้าอีกครั้งหนึ่ง สาม สอง หกบวกด้วยหก บวกหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม ได้เท่าไหร่ครับ ที่ผมถามไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากให้คุณคำนวณไปด้วยกันนะ ของผมได้สี่สิบ คุณคำนวณตามผมไปด้วยนะผลคำนวณเผื่อผมคำนวณพลาดนะคุณดูด้วยผมได้สี่สิบนะ เออ สิบเท้ายังรู้พลาดนะครับนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง <laughs> แต่ผมคำนวณเก็บสถิติของผมไปนะครับนะสี่สิบ สี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบห้านะ อ่าผมใส่ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวก เดี๋ยวก่อนนะ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่เป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็น ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวก สองคงที่เป็นสาม โอเค อ่ะ ได้วิ่งล่าง ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม มา มันจะออกนี้หรือเปล่า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม หรือเปล่า เออ ใครจะไปรู้ อ่ะ ลองเขียนคำๆนะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งสาม อย่างนี้เปล่า เออ ใครจะไปรู้นะ ไม่แน่หรอก เพราะว่าสถิติมันมีอยู่มาในถาดเดียวกันแล้วมันออกเป็นจับคู่ไง แต่นี่ผมจับคำๆให้คุณดูเฉยๆนะ แล้วแต่ถ้าชอบก็เอาไป <laughs> ถ้าชอบก็เอาไปใช้ อา แคปเจอร์ครับ นะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่างสูตรที่หนึ่งครับ วิ่งล่างหนึ่ง นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสาม ครับ สถิติทั้งหมด สามสิบแปด งวดติดครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับตัวเลขนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ